หวัดดีจ้า ในที่สุดก็อั่นมีเขามาให้เฮ็ดอยู่พี่น้อง งานเขามาแล้ว ว่ามันสิบ่ได้รุ่นจนว่า มีมาอยู่จ้า งานตัวนี้สำบายอยู่ เรามื้อนี้ก็บ่หลายสีพร้อมพี่น้อง มีสองสีจ้า คัดง่ายอยู่มื้อนี่ สามร้อยกว่าตัว เขามาก่อนอั่นก่อนเที่ยง ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เขามาก่อนเที่ยงอยู่จ้ะ แต่ละมื้อก็ลุ้นกับงานพี่น้องเอ้ย คันมีงานเข้ามากะ ไข่อยู่ ฝนก็ตกหมดมื้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนอ่อยอยู่เบิดมื้อ งานตัวนี้เฮ็ดง่ายอยู่จ้านวลเอาค่าเดียวหั่นละสามร้อยกว่าตัว สามร้อยเท่าไหร่ดอก เอา บ่แม่นอันนี้ตัวนี้ 여보 방금 삼백 얼마지? สีอันเขาเอิ้นว่าสีหยังพี่น้องอันนี้ สีอันสีแดงเลือดหมูบ่ฮะ หลายคัก มีสองสีจ้ะ สีนี่นี่น้อยเดียว สีนี่น้อยเดียวจ้ะ สีแดงนี่หลายคัก คัดสีก็บ่แม่นว่า ท่านใดท่านคัดเด้พี่น้อง เบิ่งลิ้นเบิ่งลายมันนำเด้จ้ะมันมีข้างบนข้างล่างเนาะ เอ้ย นะ อัปเดตงานให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เมื่อเช้านี่พ่อใหญ่ซ่อนหยิบตัวนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เช้านี่พ่อใหญ่ซ่อนหยิบ แล้วเหรอจ้ะซุ่มนี่ เรียบร้อยละ อัปเดตงานให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่ได้แล้วในที่สุดเธอก็มาจ้ะ <laughs> ในที่สุดเธอก็มาให้เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวสิได้นวลแล้วจ้ะเดี๋ยวสิได้นวลแล้วบ่โดนดอกแป๊บเดียวงานงานตัวนี้เฮ็ดง่ายอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายอยู่ เอาซ้ำนี่ละจ้ะซ้ำนี่ละพี่น้องสวัสดีจ้า